สวัสดีครับ เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ถ้าเราสามารถแฮ็กระบบของธรรมชาติได้ มันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดทึ่งของการใช้ไฟฟ้ามาช่วยปลูกผัก หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า Electroculture ครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มกันที่เรื่อง basic basic ที่ทุกคนรู้กันดีก่อน ว่าพืชต้องการอะไรในการเติบโต แต่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นครับ เป็นส่วนประกอบลับที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คำถามง่าย ๆ เลยนะครับ ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆ พืชจะโตได้เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง ลองนึกตามกันดูนะครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ใช่เลยครับ ก็ต้องมี ดิน น้ำ แล้วก็แสงแดดสามอย่างนี้เนี่ยเป็นเหมือนสูตรสำเร็จอมตะของการทำเกษตรเลยนะคะ รู้กันมาเป็นพันๆปีแล้วไม่มีใครเถียงเลย แต่ถ้าผมบอกว่า มันยังมีธาตุลับที่สี่ซ่อนอยู่อีกล่ะครับ เป็นพลังงานที่ตาเรามองไม่เห็นนะ แต่มีผลแบบมหาศาลเลยกับต้นไม้ และธาตุลับที่ว่านั้นก็คือ ไฟฟ้านั่นเองครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องในหนังไซไฟนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยที่จีนเขาทำจริงจังเลยนะ ลองนึกภาพตามนะฮะ ฟาร์มใหญ่มากๆ แล้วก็มีสายทองแดงขึงอยู่เหนือแปลงผักเต็มไปหมด แล้วเขาก็ปล่อยไฟฟ้าแรงสูงเข้าไป เพื่ออะไรนะหรอครับ ก็เพื่อทำให้พืชมันโตเร็วขึ้นแบบโหก้าวกระโดดเลย แถมแทบต้องต้องง้อปุ๋ยเคมีเลยด้วยซ้ำ เอาละครับ พอฟังแบบนี้แล้วหลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ไอ้เจ้าเกษตรไฟฟ้า หรือที่เขาเรียกกันว่า Electroculture เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ Electroculture ก็คือการเอาวิทยาศาสตร์นี่แหละครับ มาใช้สนามไฟฟ้าเพื่อไป boost การเติบโตของพืช พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือใช้ไฟฟ้าช่วยให้ผักโตไวได้ของเยอะขึ้น นั่นแหละครับ ฟังดูเผินๆนี่มันเหมือนเวทมนต์เลยใช่ไหมครับ แบบร่ายมนต์ปิ้ง ผักโต <laughs> ฮ่าฮ่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย มีหลักการฟิสิกส์ ชีววิทยารองรับแบบเป๊ะๆครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครที่ไหนก็ไม่รู้มาทำเล่นๆนะครับ เพราะว่าเบื้องหลังงานวิจัยนี้เนี่ยมีแต่สถาบันใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันวิทยาศาสตร์การเกษตรของจีน หรือแม้แต่ทีมวิจัยเก่งๆ อีกเพียบเลย ทั่วยุโรปเลยครับ โอเค มาถึงช่วงที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้ว แล้วไอ้ไฟฟ้าเนี่ย มันเข้าไปทำอะไรกับต้นไม้ มันไปช่วยให้โตเร็วขึ้นได้ยังไง มาครับ เรามาแงะดูไส้ใน ดูวิทยาศาสตร์เบื้องหลังกันเลยดีกว่า มีคนเปรียบเทียบไว้ได้แบบเห็นภาพมากครับ เขาบอกว่ามันเหมือนเรากำลังแฮ็กระบบของพืชนะครับ ใช้พลังงานที่มองไม่เห็นเนี่ย เข้าไปจูน เข้าไปปรับการทำงานของมัน ให้มันทำงานได้แบบเต็ม speed สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ หลักการทำงานของมันนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ มี สาม สเต็ปครับ หนึ่ง. คือเขาจะสร้างสนามไฟฟ้าอ่อนๆ ขึ้นมารอบๆ ต้นพืชก่อน สอง. ไอ้เจ้าสนามไฟฟ้านี่แหละครับ จะเข้าไปจี้ เข้าไปกระตุ้นระบบเผาผลาญของพืช ให้มันทำงานคึกคักขึ้น แล้วก็ สาม. พอระบบมันคึกคักแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้พืชมันก็จะหิว มันก็จะดูดสารอาหารสำคัญสำคัญๆอย่างคาร์บอนไดออกไซด์หรือไนโตรเจนจากอากาศเนี่ยได้เร็วขึ้น เยอะขึ้น ก็เลยโตไวขึ้นนั่นเองครับ แล้วพอเราแฮกระบบของพืชได้สำเร็จแล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมามันจะน่าทึ่งขนาดไหน ไปดูกันครับ ดูที่กราฟแท่งนี้กันเลยครับ ไม่ต้องอธิบายเยอะเลย เห็นกันชัดๆเลยว่า แท่งที่เป็นฟาร์มแบบ Electroculture เนี่ย ผลผลิตมันพุ่งโด่ขึ้นมาทิ้งห่างฟาร์มแบบเดิมๆไปเลยครับ ต่างกันแบบชัดเจนมากๆ และตัวเลขจริงๆ ที่งานวิจัยเขาบอกมานะครับ คือผลผลิตมันเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ย้ำนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นะ นี่มันเพิ่มขึ้นมาเกือบ หนึ่ง ใน สาม เลยนะครับ โอ้โห ในวงการเกษตรนี่ถือว่าเปลี่ยนเกมได้เลยนะ แต่เดี๋ยวก่อน ความเจ๋งของมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เพราะมันไม่ได้ช่วยแค่ให้ได้ผลผลิตเยอะขึ้นอย่างเดียว มันยังช่วยลดการใช้ยาฆ่าแมลงได้ด้วย เพราะอะไรนะหรอครับ ก็เพราะว่าสนามไฟฟ้าเนี่ย มันดันไปก่อกวนการสืบพันธุ์ของแมลงศัตรูพืชบางชนิดทำให้พืชแข็งแรงขึ้น แถมคนกินอย่างเราๆก็ปลอดภัยขึ้นด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย จากเทคโนโลยีในห้องแลบสู่ไร่นาจริง ๆ แล้วก้าวต่อไปล่ะครับ นวัตกรรมนี้จะเปลี่ยนโลกของเรา เปลี่ยนอนาคตบนจานอาหารของเราได้ยังไงบ้าง ลองนึกภาพตามดูนะครับ ตอนนี้ประชากรโลกเราเพิ่มขึ้นทุกวันๆเลย แต่ที่ดินสำหรับเพาะปลูกมันมีเท่าเดิม เผลอๆจะน้อยลงด้วยซ้ำ แล้วถ้าเรามีเทคโนโลยีที่เพิ่มผลผลิตได้เยอะขนาดนี้ โดยที่ไม่ต้องอัดสารเคมีเพิ่ม มันอาจจะเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เรามีอาหารพอกินกันทุกคน แถมยังเป็นมิตรกับโลกด้วย และคำถามสุดท้ายที่ต้องทิ้งท้ายไว้ก็คือ เทคโนโลยีนี้จะเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับความมั่นคงทางอาหารของโลกเราในอนาคตได้จริง ๆ หรือไม่ เป็นเรื่องที่น่าคิด แล้วก็น่าติดตามกันต่อไปมากๆครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Electroculture ครับ นวัตกรรมสุดล้ำที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเกษตรที่เราเคยรู้จักไปเลย จากแค่ความรู้ในห้องเรียนฟิสิกส์ สู่การเพิ่มผลผลิตบนจานอาหารของพวกเราทุกคนในอนาคตครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวเรื่องเล่านวัตกรรมการเกษตรเปลี่ยนโลกที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ติดตามกันไว้ได้เลย เล่าให้โลกรู้ สวัสดีครับ